พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เปิดเผยแผนการลับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับ เราได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันในพระธรรมเอเฟซัสนะครับวันนี้ก็มาถึงบทที่สามแล้วนะครับเราจะมาดูด้วยกันว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อเรื่องวันนี้ว่าเปิดเผยแผนการลับ ทั้งนี้เพราะว่าอาจารย์เปาโลได้กระทำพันธกิจของพระเจ้าซึ่งในการเขียนจดหมายฉบับนี้โดยเฉพาะในตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลท่านถูกจำจองอยู่ที่คุกนะครับซึ่งการเขียนจดหมายหนุนใจคนข้างนอกจากคนที่กำลังติดคุกอยู่เป็นนักโทษอยู่ในคุกนั้นเราอาจจะมีมุมมองได้หลายมุมมองด้วยกันครับมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าเมื่อเราได้รับจดหมายจากนักโทษในคุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เรารักคนที่เราห่วงใยนะครับเราก็จะมีความรู้สึกชื่นชมยินดีที่ได้ทราบข่าวคราวว่าเขาอยู่นั้นปลอดภัยดีมีสวัสดิภาพมีความสุขและสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปก็คงจะช่วยผ่อนเบาความทุกข์ยากความห่วงใยที่เราเคยเป็นกังวลอยู่นั้นลงไปได้บ้างพอสมควรนะครับ แต่สำหรับในกรณีของอาจารย์เปาโลนั้นนะครับจดหมายที่ท่านเขียนออกมาจากในคุกถึงคนข้างนอกนั้นเป็นจดหมายที่ให้กำลังใจให้การหนุนใจสำหรับผู้อ่านมากกว่าที่จะต้องการรับการชูใจต้องการรับกำลังใจจากคนภายนอกนะครับ ซึ่งการเขียนจดหมายแบบนี้มุมมองในทางลบสำหรับคนที่เป็นศัตรูคนที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับอาจารย์เปาโลเขาก็จะมีมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ศัตรูหรือคนที่อยู่อีกข้างหนึ่งก็อาจจะมองว่าสมน้ำหน้าน่าสมเพชเหลือเกินน่าอับอายเหลือเกินดูสิพยายามพูดพยายามโน้มน้าวให้คนเชื่อฟังในสิ่งที่ตัวเองพูดแต่สุดท้ายก็ยังถูกจับไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ในคุกก็ยังมีน้ำหน้าเขียนจดหมายออกมาอีกน่าอายเหลือเกินแทนที่จะสงบเสงี่ยมเงียบๆเอาไว้ไม่ต้องไปพูดอะไรมากเมื่อตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วยังมาหนุนใจคนข้างนอกซึ่งเขามีเสรีภาพเขาไม่ได้ติดคุกไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากแบบนั้นอีกซึ่งภาพเหล่านี้คุณผู้ฟังครับทำให้ผมคิดถึงย้อนไปตอนที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่บนไม้กางเขนตอนนั้นมีนักโทษอยู่สองคนใช่ไหมครับอยู่ข้างซ้ายข้างขวาถูกจับตรึงในคดีก่ออาชญากรรมเขาเป็นอาชญากรอยู่บนกางเขนพร้อมกับพระเยซูในวันนั้นและก็มีนักโทษคนหนึ่งที่กล่าวตำหนิพระเยซูว่าในที่ท่านประกาศสั่งสอนว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าถ้าเป็นจริงก็จงช่วยตัวท่านเองและก็มาปลดปล่อยช่วยพวกเราให้พ้นจากการที่กำลังถูกประหารถูกตรึงบนกางเขนนี้ด้วยสิซึ่งความคิดแบบนี้ก็น่าจะเป็นความคิดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อาจารย์เปาโลซึ่งถูกจำจองอยู่ที่คุกแต่อาจารย์เปาโลกลับได้เขียนจดหมายส่งออกมาหนุนใจคนที่อยู่ข้างนอกนะครับซึ่งตอนต้นของจดหมายฉบับนี้ในเอเฟซัสบทที่สามนะครับอาจารย์เปาโลเริ่มต้นจดหมายว่าอาจารย์เปาโลนั้นเป็นผู้ที่ถูกจำจองเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลายที่เป็นคนต่างชาติ คุณผู้ฟังครับนี่เป็นการยืนยันว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้มีความผิดในสิ่งที่ท่านได้กระทำในสิ่งที่ท่านต้องถูกจำจองอยู่ในคุกแต่ท่านได้กระทำและยอมรับโทษนั้นเพื่อเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์และเห็นแก่พี่น้องที่เป็นคนต่างชาติเหล่านั้นที่เขาจะได้รับพระคุณของพระเจ้าผ่านความทุกข์ยากที่อาจารย์เปาโลกำลังเผชิญอยู่ในขณะนั้นนะครับซึ่งผมจะขออ่านพระคำของพระเจ้าที่อธิบายถึงพันธกิจถึงเป้าหมายถึงหน้าที่ที่อาจารย์เปาโลได้บันทึกเอาไว้ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เดียวกันนี้นะครับจากพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งนะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปซึ่งมีใจความว่า บัดนี้ข้าพเจ้าปลื้มปิติในการที่ได้รับความทุกข์ยากเพื่อท่าน ส่วนการทนทุกข์ของพระคริสต์ที่ยังขาดอยู่นั้น ข้าพเจ้าก็รับทนจนสำเร็จในเนื้อหนังของข้าพเจ้า เพราะเห็นแก่พระกายของพระองค์คือคริสตจักร ข้าพเจ้าได้มาเป็นผู้รับใช้ของคริสตจักร ตามที่พระเจ้าได้ทรงโปรดมอบภาระให้ข้าพเจ้าเพื่อท่าน เพื่อจะได้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์คือข้อล้ำลึกซึ่งซ่อนเร้นอยู่หลายยุคและหลายชั่วอายุนั้น บัดนี้ได้ทรงโปรดให้เป็นที่ประจักษ์แก่ธรรมิกชนของพระองค์แล้ว พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่า ในหมู่คนต่างชาตินั้น อะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้ คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรี พระองค์นั้นแหละเราประกาศอยู่โดยเตือนสติทุกคนและสั่งสอนทุกคนให้มีสติปัญญาทุกอย่าง เพื่อจะได้ถวายทุกคนให้เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์เพื่อเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงตรากตรำทำงานด้วยความอุตสาหะเข้มแข็งด้วยพลังที่พระองค์ทรงดลใจข้าพเจ้าอยู่ คุณผู้ฟังครับนี่เป็นการยืนยันของท่านอาจารย์เปาโลเองนะครับว่าการที่ท่านทนทุกข์ทรมานการที่ท่านตรากตรำกระทำพันธกิจของพระเจ้าตามการทรงนำของพระคริสต์นั้นก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำแดงให้ธรรมิกชนได้รู้ว่าในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรคือความมั่งคั่งแห่งความล้ำลึกที่จะเปิดเผยนั้นคือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความหวังใจแห่งศักดิ์ศรีสำหรับทุกๆคนโดยไม่เลือกหน้าใครดังนั้นการทนทุกข์ต่างๆการถูกจำจองนั้นอาจารย์เปาโลจึงถือได้ว่าเป็นศักดิ์ศรีและเป็นการที่ท่านได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในทางหนึ่งด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังฟังเพื่อเราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ มาจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สามตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงข้อที่สิบสามนะครับมีเนื้อความดังนี้ครับ เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าเปาโลผู้ที่ถูกจำจองเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์เพื่อท่านซึ่งเป็นคนต่างชาติ ถ้าแม้ท่านทั้งหลายได้ยินถึงพระคุณของพระเจ้าอันเป็นพันธกิจซึ่งทรงโปรดประทานแก่ข้าพเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายแล้ว และรู้ว่าพระองค์ได้ทรงสำแดงให้ข้าพเจ้ารู้ข้อล้ำลึกตามที่ข้าพเจ้าได้เขียนไว้แล้วอย่างย่อๆและโดยคำเหล่านั้น เมื่อท่านอ่านแล้วท่านก็รู้ถึงความเข้าใจของข้าพเจ้าในเรื่องความล้ำลึกของพระคริสต์ ซึ่งในสมัยก่อนพระองค์ไม่ได้ทรงโปรดสำแดงแก่มนุษย์เหมือนอย่างบัดนี้ซึ่งทรงโปรดเปิดเผยแก่พวกอัครทูตผู้บริสุทธิ์และพวกผู้เผยพระวจนะโดยพระวิญญาณ นี่คือคนต่างชาติได้เป็นผู้รับมรดกร่วมกัน และเป็นอวัยวะของกายอันเดียวกัน และมีส่วนได้รับคำสัญญาในพระเยซูคริสต์โดยข่าวประเสริฐนั้น ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐตามพระคุณซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้าซึ่งทรงโปรดประทานแก่ข้าพเจ้าโดยฤทธิเดชของพระองค์ ทรงโปรดประทานพระคุณนี้แก่ข้าพเจ้าผู้เป็นคนเล็กน้อยกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในพวกธรรมิกชนทั้งหมด ทรงให้ข้าพเจ้าประกาศแก่คนต่างชาติถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์อันหาที่สุดมิได้ และทำให้คนทั้งปวงเห็นแผนงานแห่งความล้ำลึกซึ่งตั้งแต่แรกสร้างโลกทรงปิดบังไว้ที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างสารพัดทั้งปวง ประสงค์จะให้เทพผู้ครองและศักดิเทพในสวรรคสถานรู้จักปัญญาอันซับซ้อนของพระเจ้าทางคริสตจักรณ บัดนี้ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามพระประสงค์นิรันดร์ของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำให้สำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ในพระองค์นั้นเราจึงมีใจกล้าและมีโอกาสที่จะเข้าไปให้ถึงพระองค์ด้วยความไว้ใจเพราะความเชื่อในพระองค์ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอร้องท่านว่า อย่าท้อถอยเพราะความยากลำบากของข้าพเจ้า เพราะเห็นแก่ท่านซึ่งเป็นศักดิ์ศรีของท่านเอง คุณผู้ฟังครับลองย้อนไปดูในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบสามด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับอาจารย์เปาโลได้บันทึกว่า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอร้องท่านทั้งหลายว่าอย่าท้อถอยเพราะความยากลำบากของข้าพเจ้า เพราะเห็นแก่ท่านสิ่งเหล่านี้เป็นศักดิ์ศรีของพวกท่าน คุณผู้ฟังครับการทำงานรับใช้พระเจ้านั้นเราจะเห็นว่าพระเจ้ามักจะเลือกใช้คนที่มีตำหนิคนที่อ่อนแอคนที่เต็มไปด้วยความผิดความบาปนั้นให้เข้าส่วนในพันธกิจของพระเจ้าคนที่มีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบพระเจ้าก็จะเรียกใช้ได้เสมอถ้าคนคนนั้นถ่อมใจลงแล้วก็ยอมเป็นภาชนะให้พระเจ้าใช้นะครับ คุณผู้ฟังครับก่อนหน้านี้เราได้เห็นว่าอาจารย์เปาโลได้อธิบายภาพกว้างๆของพันธกิจของพระเจ้าที่ท่านได้เข้ามามีส่วนนั้นเอาไว้ให้เราทั้งหลายเห็นแล้วและวันนี้ตอนที่อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายออกมาจากคุกเพื่อหนุนใจพี่น้องที่เมืองเอเฟซัสนั้นท่านยืนยันว่าการถูกจำจองของท่านเป็นส่วนหนึ่งในภาพรวมในแผนการทรงไถ่แห่งอาณาจักรของพระเจ้านะครับซึ่งเราก็เห็นว่าอาจารย์เปาโลท่านมั่นใจในการที่พระเจ้าทรงยกชูท่านขึ้นให้ทำพันธกิจของพระเจ้าท่านได้เขียนเอาไว้ว่าท่านเป็นคนเล็กน้อยยิ่งกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในหมู่ผู้เชื่อนั้น เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงพระคุณต่อท่านอย่างมากมายและก็พระองค์ก็ทรงใช้ท่านให้กระทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในพระนามของพระเจ้า อาวุธของพระเจ้าที่จะใช้ในการเอาชนะต่อสู้ความชั่วร้ายในโลกนี้คือคริสตจักรนั่นเองนะครับและเป็นคริสตจักรที่พระเยซูคริสต์ทรงก่อตั้งขึ้นที่มีพระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายของคริสตจักรทั้งมวลนั้น คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ทำให้เรามั่นใจในการทำงานรับใช้พระเจ้าว่าเรานั้นกำลังกระทำพันธกิจที่อยู่ในแผนการแห่งอาณาจักรของพระเจ้าด้วยแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นงานเล็กน้อยแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นงานที่ถูกทอดทิ้งหรือเป็นงานที่กำลังถูกขัดขวางไม่เกิดผลมีปัญหามากมายเหลือเกินคุณผู้ฟังครับอย่าลืมว่ากิจการงานต่างๆที่เรากระทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นเกียรติและเป็นงานที่ประกอบด้วยศักดิ์ศรีเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านกระทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นศักดิ์ศรีแก่ผู้ที่เชื่อทั้งหลายโดยเห็นแก่พระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมว่าการกระทำพันธกิจของเราในโลกนี้เพื่อแสดงถึงศักดิ์ศรีเกียรติและพระสิริของพระเจ้าให้เผยแพร่ออกไปสู่โลกภายนอกนะครับจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ขอพระพรของพระเจ้าเสริมเรี่ยวแรงกำลังให้กับทุกๆท่าน สวัสดีครับ
พระเยซูเสด็จมา ช่วยประชา สุขสมบูรณ์ มีพระองค์ทรงเกื้อกูลใจเพิ่มพูนความยินดี พระเยซู สถิตใน ดวงฤทัยใจเปรมปรี รักพระองค์คุณมากมี มอบใจนี้ถวายพระองค์ พระเยซูเสด็จมา ช่วยประชา สุขสมบูรณ์ มีพระองค์ทรงเกื้อกูลใจเพิ่มพูนความยินดี พระเยซู สถิตใน ดวงฤทัยใจเปรมปรี รักพระองค์คุณมากมี มอบใจนี้ถวายพระองค์ พระเยซู เสด็จมา ช่วยประชา สุขสมบูรณ์ มีพระองค์ทรงเกื้อกูลใจเพิ่มพูนความยินดี พระเยซู สถิตใน ดวงฤทัย ใจเปรมปรี รักพระองค์คุณมากมี มอบใจนี้ถวายพระองค์